เอาล่ะทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมส์อีกครั้งหนึ่งเอามาเล่น Minecraft กันดีกว่าซึ่ง Minecraft ในวันนี้เราจะไปเล่นธรรมดากัน จะไปแกล้งคนในเซิร์ฟเสกสินกันดีกว่า เราไปดูปฏิกิริยาของผู้คนในเซิร์ฟเสกสินนะจะเป็นยังไงกัน มาถ้าชอบก็ไลค์แชร์ subscribe อะไรไปดูคลิปกันไป แล้วมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อมา เราอยู่กับ Dream อ่ะว้าวว้าวว้าว เอา skin เขามาแล้วเล่นโหดเท่าเขาได้ละ เหมือนเดิมได้แล้วเก็บ อะไรแบบนี้ ใส่เซซินน่าจะปรับสมดุลเกมใหม่ ให้ต่อไปอะไรนี่เพื่อนอ่ะ โอ้โหไม่เมาส์มันดีนะ ไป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  เฮ้ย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  โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว ทำไมพวกนี้มันเก่งไงวะ อู้เดวะเอ้ยต่อหอกอะไรเนี่ย ปุ๊บ กลับไงทีเนี่ยชิบหายแล้ว ช่วยกูด้วย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย เฮ้ยมาขึ้น เฮ้ยยู โอ้ อะไรวะนะ ทำไมเซิร์ฟนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์กันจังเลยไปกล่องไม่ชอบกล่องอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย you โอ้ help me please โอ้โห ทับช็อปแล้วเนี่ย อ๋อ ไป ไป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 อย่าเพิ่งเกรียนพวกมันเราจะต้องไปเตรียมของก่อน เฮ้ยดาบดาบเฮ้ยดาบ อะไรเอ้ยได้กอเพชรด้วย นี่เราจะต้องเพิ่มความทนทานของเกาะเรา แหมเพื่อนที่จริงมันจะสนุกนะเว้ยถ้าแบบเพื่อนมันไม่ได้ต่อแต่เพื่อนมันได้ต่อเว้ย เอาให้ของหาย สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมเอาไป หยิงนะเราอะ What โอ้ เดี๋ยวนะนี่กูเป็นโจโจ้บะนี่มีหยุดเวลาด้วย ตืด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  เออ What is that เป็นอะไร โเกรียนเขาใช้ pickaxe ของให้ผมฮะ What the fuck เกรียนเขาใช้ pickaxe ของให้ผมกับเพื่อนร่วง อ้าว เปล่า นี่ น้องเราเล่น <laughs> อย่า กล่าวหาเราดิ ทำไมเป็นคนแบบนี้วะไม่พิมพ์ดีกว่า ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ โอ้น้ำยาจะหมดแล้วเนี่ย ทำไมนายเป็นคนแบบนี้อ่ะ โอ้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 เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ฮะทำไมเป็นคนแบบนี้นายจะมา กล่าวหาเราไม่ได้นะเว้ย อ๋อ อ๋อ ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ แค่นี้ยังไม่กล่าวหากันนะ น่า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 นายก็ทำมามั่วไอ้สัส ไม่ได้ทำทุยไม่ได้ทันทำ ทันทำอะไรเลย เออ เอาธนูดีกว่าเอาธนูสักเล่มหนึ่ง อุตส่าห์ให้น้ำยานายอ่ะเลือกคนละคนนะคนละคนแหละ เหม็นเหม็นเดอร์แอดอย่างวะ ผมผิดอย่างครับทุกคนผมก็เล่นปกติผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ เออมีคลิปเป็นพยานนะเว้ย ทำไมอ่ะแกล้งคนแล้วทำไมอ่ะไอดีนี่มันก็ไม่ได้สำคัญกูสมัครไอดีใหม่ได้ ไอดีเถื่อน เป็นไรมึงอ่ะ เป็นไรยุงกัดขาปะ อย่าให้รู้นะว่านายเป็นใครนะ เดี๋ยวไปดึงเราไปฟาร์มเพชรเอามันระเบิดไอ้ห่าดีก่อนแบบพูดมากว่ะ ไม่ใช่มันนี่ว่ะไอ้ใครวะไอ้โบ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  อ๋อทำไม เมื่อกี้เห็นสีเหลืองตายนะ โอ้สุดยอดทำไม แบบนี้มันเถื่อนกันจังวะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เนี่ย ไอ้สีอะไรหน้าบุกไหม ไอ้สีอะไรหน้าเขาหาสีแดงสีแดงไว้สีแดงนี่กัน สีเหลืองมีตั้ง3คนในสีเขียว2โอ้บล็อกตั้งเยอะ ไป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  อู้ ไม่ไปแล้ว ว้าโอ้ยตีบ ฉันโดนด่าว่าโง่เนี่ยว่า อะไรวะแม่ แม่โอ้ โอ้กางเกงเหี่ยมาเลย เนี่ยไอเนี่ยใส่ร้ายผมอะ อ๋อ อะไรเราแค่จะวางบล็อกขุดเฉยๆอุ้ยเดี๋ยวสปีด ดูโหดนะเราอะ สนใจเข้าแก๊งแล้วไหมไม่มีแก๊งเราพูดไปงั้นแหละ อีก10 อันมาไปล่า TNT มาระเบิดทาง เดี๋ยวไป ไม่ต้องกลัว ไประเบิดไอ้ห่านั่นกันดีกว่า ฉันยังไม่ตายฉันยังขอหาย อ้าว TNT หล่น อะไร เอามาฟาร์มทองกันดีกว่าปล่อยให้พวกแม่งจะไปอะไรอีก เอาเฮ้ย นายแหละ จะ เกลียนเราอะ ต่อ บล็อก กันเรา อ่ะ โอ้โหรางวัลออสการ์ต้องเป็นของกูแล้ว กูตอแหลเก่ง กับลุงพันกูเต้นเต่างอย ไม่นายเกรียนเรากับเพื่อนก่อนนะ ไปเดี๋ยวไปหาที่พิมพ์ก่อน เวรต้อง ละงับด้วย การไม่ เว้ย ต้องลอง ต้องละงับ ด้วย การ ไม่ จองเวรดิ นี่โหใช้สัจธรรมในการพูดฮะ ก็ให้ศัตรูยอมจำนนแก่เราฮะ ตายห่าไปได้ควาย อ่ะเราใส่โทษนายเอาไป อ้าวไม่รับของเหรอ เอาไปเพื่อน เราขอโทษยกโทษให้เราเถอะ ยกโทษให้เรา อ่ะรับไปซะ อย่าเปิดใกล้กูว่าตาย เห็นไหมฮะ เราควรจะเป็นมิตรกันนะฮะ ไม่ควรจะทำ อ๋อ เฮียนี่ เฮียนี่เกรียน <laughs> โดนแน่สัส ตกใจหมดเลย สีไหนวะ สีน้ำเงิน โอ้ โอ้ hey you come here hey you hey you hey hey ตาพา นี่ตกไปตายซะ อู้ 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 อะไรเล่นเสร็จแล้ว เดิน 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 อุ้ย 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 โหดจังวะ โอ้ย โอ้ย ว้า ว้าว Jesus ขออาหารหน่อย เร็ว เร็วเร็ว อะไร ไปไหน ปง เอ้ย โดน โดน เร็วเร็ว let's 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 โอ้ เร็ว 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 โอ้ เร็ว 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 โดนนัดเดียวมีหวังน็อกเอาท์ได้เลยนะเนี่ย ตา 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 ดา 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 อ๋อ ชีส ขออาหาร อาหาร อาหาร ขออาหาร อู้ ไอ้ควายเอ้ย ไป อ้าว อ้าว แพ้เลย เอ้ย ประชาชนะ ไปเราไป map ต่อไปกันดีกว่า มาเรามาแกนโค้ด map ต่อไปเลย เรามาแกนโค้ด map ต่อไปเลย มามามา ไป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 ไอ้นี่ ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร <gasps> เพื่อนต่อคนแล้ว เพื่อนต่อคนมา อ้าว เนี่ย โดดไปเลย โดดไป <laughs> เอาต่อไปเลย อย่ากำไม้ค่ะ เห็นนี่นะ ถ้าแม่งโดดตกจะฮามากเลยนะเว้ย แบบไม่ได้เล่นกิจกรรมของ FC Zero <laughs> ช่วงนี้ผมติด อะไรวะ กูจะพูดอะไรวะ ช่วงนี้ผมติด กันบ้านทำไมวะ เขาใครกันกันเดียว ช่วงนี้ผมติดเซิร์ฟ MC Zero มากเลย มีอะไรสนุก แต่ก่อนผมเล่นนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่เล่นละ นี่เราไม่กันเตียงเว้ย ในโห เราจะสร้างบ้านในนี้กันดีกว่า เปลี่ยนคอนเทนต์ให้ <laughs> หยอกหยอก เราจะต้องสร้างกำแพง ใช่ กำแพงบ้าน ใน อุ้ย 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 อ้าย ไม่ได้ เอ้ย อย่าตีผมเลย ไม่ ไม่ ลงไปซะ เอา ฆ่าได้ด้วย อ่ะ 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 ชนะง่ายขนาดนี้เลยแหละ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกที่กดแชร์ ไลค์ Subscribe อยากดูคลิปอะไร คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะฮะ ผมถ้าทำได้ก็ทำนะฮะ บางทีมันอาจจะทำไม่ค่อยได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป Subscribe ด้วย จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆ คนจะได้รู้ว่าช่องเรามี บ๊ายบาย บ๊ายบาย